อีกคดีหนึ่งยังตามกันต่อเนื่องค่ะก็คือคดีของคุณปริญ พานิชภักดิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ 9 โมงเช้าที่ผ่านมาไปแล้วนะคะไปรับทราบข้อกล่าวหากระทำอนาจารเด็กหญิงต่ำกว่า
ครับ
18 ปีที่สน.ห้วยขวางไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยนะคะนี่เป็นภาพสดๆเมื่อเช้านี่เองค่ะ
ครับ คือจริงๆสื่อมวลชนอยากรู้อะไรรู้ไหมอยากฟังจากปากว่าตกลงเนี่ยจะฟ้องกลับหรือเปล่า
ใช่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นทนาย
ทนายเป็นคนบอกว่าอาจจะฟ้องกลับเหยื่อบางคนถ
ที่บอก นะคะ ใชู่ค่ะ
กไหมฮะ
คุณปริญเนี่ยเดินทางมาพร้อมกับทนายความที่สน.ห้วยขวางค่ะแล้วก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์อะไร นี่เป็นคดีข้อกล่าวหาพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจารเด็กหญิงอายุต่ำกว่า 18 ปีหลังจากที่ถูกออกหมายเรียกก็มารับทราบข้อกล่าวหานะคะทางทนายความบอกว่าขอให้คุณปริญรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จสิ้นก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวทีมทนายความ ทีมกฎหมายจะหารือร่วมกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะฟ้องกลับผู้เสียหายที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับคุณปริญหรือไม่เพราะกรณีนี้ได้รับความเสียหายเกี่ยวกับชื่อเสียง
ครับแล้วก็มีแชทหลุดออกมาด้วยนะ
ใช่
ถูกไหมฮะเหมือนว่าเตรียมหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะฟ้องกลับหรือเปล่า
ส่วนคดีนี้เนี่ยย้อนกลับไปหน่อยนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อปี
ครับ
2562 ตอนนั้นผู้เสียหายคนนี้เขายังเป็นนักศึกษาฝึกงาน
ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นนายปริญเนี่ยขับรถยนต์ส่วนตัวไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้าแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางแล้วกระทำอนาจารขณะที่ 10 โมงเช้าวันนี้พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านจะเดินทางมาติดตามความคืบหน้าทางคดีแล้วก็จะเข้าร่วมสอบปากคำนายปริญด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ณขณะนี้สดๆเลยคุณผู้ชม
ครับ
ทางพนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำนายปริญอยู่นะคะก่อนที่จะยื่นเรื่องขอฝากขังที่ศาลอาญาทีมทนายความของนายปริญตอนนี้ก็เดินทางไปยื่นเรื่องขอประกันตัวแล้วเรียบร้อย
ครับ
ในส่วนของคดีค่ะสน.ห้วยขวางทราบว่าเป็นความผิดในข้อหาพรากผู้เยาว์กระทำอนาจารซึ่งถือว่าถ้านับแล้วนี่เป็นคดีที่ 4 ของพื้นที่นครบาลนะคะจากทั้งหมดเนี่ย10
ครับ
คดีแต่ถ้าหากว่านับคดีของคุณปริญทั่วประเทศเลยเนี่ย
เยอะมาก
จะมีทั้งหมด 12 คดีเลยค่ะก็จะเพิ่มพื้นที่คือสภ.เมืองเพชรบุรีแล้วก็สภ.เมืองเชียงใหม่ด้วย
ครับ เชียงใหม่ก็เมื่อวานนี้
ใช่
ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องแชทหลุดที่คุณหนุ่มบอกมาเมื่อกี้ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย
ถูกฮะ ครับ
ยังไม่ได้รับข้อมูลจากผู้ที่เกี่ยวข้องคดีโดยตรงนะคะทางตำรวจบอกแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวตำรวจจะมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานอยู่แล้วตรวจสอบได้ตอนนี้ยังไม่ได้รับแจ้งว่านายปริญจะแจ้งความกลับค่ะ
ก็คือให้เป็นการยื่นคำร้องขอฝากในคดีนี้นะครับก็คร่าวๆนะครับทางผู้กล่าวหาได้มา ร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้นะครับว่าได้มีการกระทำผิดต่อเขาในข้อหาเรื่องพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารแล้วก็อนาจารต่อหน้าธารกำนันนะครับ ยังไม่ทราบนะฮะยังไม่ได้รับรายงานจากท่านผู้กำกับนะครับก็ยังไม่เห็นแจ้งว่ามีการ แจ้งความกลับ แต่อย่างไรนะครับ
นี่ครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้
ครับ
อีกสน.หนึ่ง9โมงเช้าปริญจะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ลุมพินีนะคะ
ครับ
อันนี้จะถือเป็นคดีที่ 5 ในพื้นที่นครบาลแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีก 5 คดีที่เหลือตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ
เรียกว่าเดินสายเลยฮะเดินสายไปเชียงใหม่เพชรบุรีกรุงเทพและกรุงเทพก็ไปหลายสน.ด้วย
ไล่ไปเลย ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวตามกันต่อคดีของคุณปริญนะครับ